ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคง
แม่น้อยไปไหนมา ฉันถามว่าไปไหนมา นี่แกหนีไปเจอผู้ชายแล้วใช่ไหม งามหน้านักนะ ลูกไม่รักดี
อย่าค่ะคุณพี่
ฉันจะลงโทษแกยังไงดีเนี่ย กักแม่น้อยไว้ในห้องนี้ ห้ามออกจากห้องนี้เด็ดขาด10 วันนับจากนี้
คุณพ่อเจ้าขา
ไม่ต้องมาอ้อนวอน ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
คุณพี่คะ แค่สั่งสอน3 วันก็พอมั้งคะ
10 วัน
แม่น้อย อดทนนะลูก
พ้น10 วัน ลูกจะหนีไปพบเขาอีก
ไม่ได้นะแม่น้อย ลูกต้องทำตามที่คุณพ่อสั่ง เชื่อแม่นะลูก โอ้คุณน้อยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเจ้าคะ
จะให้เขามาหาที่บ้านเขาก็ไม่ยอม ฉันก็ต้องออกไปพบเขา เราแค่พายเรือเล่นกันน่ะ ไม่ได้ทำอะไรเสียหายเองก็เห็นอยู่ช้อย แต่ขังเขา10 วัน มันเกินไป แต่ตอนนั้นคุณอาประโยงเธอมาช่วยอาจริงๆนะลูกสวัสด
จริงหรือเจ้าคะ หนูไม่เชื่อหรอก
เธอมาช่วยอา ทั้งที่ตอนนั้นเธอกำลังโศกเศร้าเรื่องของเธออย่างหนัก
หาพวกมันเจ้าคะคุณอา
อย่าให้มันมากไปนะแม่สวัสดิ์
คุณน้อย คุณน้อยเจ้าขา
เข้ามา อีช้อยเอ็งหายไปไหนมานานสองนาน
มีคนมาช่วยคุณน้อยแล้วเจ้าค่ะ
ข้าไม่เชื่อใครจะมาช่วยข้า คุณอา คุณอามาช่วยหลานแล้วเจ้าคะ
ฉันจะมาทำไมถ้าไม่ช่วยหล่อน
แล้วคุณอาทำอย่างไรเจ้าคะ
คุณพี่เคยมีความรักไหมคะ
แม่ประยงถามอะไรอย่างนั้น
แล้วคุณพลอยล่ะคะเคยมีความรักไหมคะ
มีค่ะ
เห็นไหมคะ คุณพี่ก็มีความรัก น้องว่าคุณพี่อย่าลงโทษแม่น้อยเลยนะคะ พอพ้นผิดแม่น้อยก็ทำใหม่อีกคุณพี่ไม่ต้องลงโทษแม่น้อยไปจนตายเลยคะ
แม่ประยง หลานของหล่อนทำผิดนักหนา ผู้หญิงดีๆใครเขาทำ
แม่น้อยไปคนเดียวซะเมื่อไหร่คะคุณพี่อีช้อยมันไปด้วย คุณพี่จะกลัวอะไร ฉันก็ทำให้หล่อนเท่านั้นแหละไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนักหนาไม่ต้องกระแดะทำโอดแบบนั้น
น้อยขอบพระเดชพระคุณคุณอามากนะเจ้าคะ ไม่อย่างนั้น10 วันน่ะคือนรก
ฉันน่ะเห็นใจ คนกำลังรัก พิษมันแรงนัก จะหักยังไงก็ไม่รู้
โธ่คุณอาเจ้าขา คุณอาเองก็เพิ่งผิดหวังโศกเศร้า
เอาเถอะนะ ฉันจะโศกจะเศร้ายังไงฉันก็ยังไม่ตายยังอยู่ช่วยหล่อนได้นี่แหละ
แล้วเรื่องของคุณอาแล้วเจ้าคะ ใครจะช่วย
ใครจะช่วยฉันล่ะฉันก็ช่วยตัวเองนะสิ
คุณท่านคนใหญ่ให้เอามาให้คุณออนเนี่ยเจ้าค่ะ เพราะเกรงว่าลูกในท้องเนี่ยจะผอมแห้งเป็นระคายเคืองกับลูกในตาของคุณพ่อคุณปู่คุณย่าน่ะเจ้าค่ะ
เรียนคุณประยงนะ ว่าฉันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เมตตาฉัน
เจ้าค่ะ ฉันขอตัวนะเจ้าค่ะ ไปสิ
ไม่รู้จะหวังอะไรอีก
เอ็งมันหาเรื่อง อย่าไปทำให้เธอโกรธ ถ้าเกิดเธอโกรธขึ้นมาแล้วก็ เธอทำได้ทุกอย่าง อย่าหาญกล้าไปท้าบารมีเธอ
ท่านเจ้าคุณไม่เชื่ออีฉันก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะคอยดูต่อไปก็แล้วกัน
เอ็งมันฟุ้งซ่าน คนก็หวังดีมีน้ำใจก็ไปคิดอิจฉาเขา ไปเลยไป ข้าไม่อยากเห็นหน้าเอ็งอีกแล้ว
ท่านเจ้าคุณคิดว่าเมียคนหนึ่งจะทำดีกับเมียที่ท้องอีกคนหนึ่งทั้งที่ตัวเองอยากท้องได้หรือเจ้าคะ
มีสิ คุณประยงไง
ท่านเจ้าคุณมีในตาหามีแววไม่
นี่นางเกต เอ็งกำเริบใหญ่แล้วนะ
ถ้าจะมีก็มีอยู่คนเดียวแหละเจ้าค่ะ
จะบอกว่าเอ็งหรือยังไง
ก็ใช่นะสิเจ้าคะไม่ใช่คุณประยงแน่นอน หัวเราะอะไรเจ้าคะ
หัวเราะเองนั่นแหละ ถามจริงๆนางเกต เอ็งรักข้าหรือไม่ เอ็งรักนี่ แล้วเอ็งไม่เสียใจเลยหรือ
อีฉันรัก ไม่เคยรักใครมาก่อน รักท่านเจ้าคุณเป็นคนแรก และไม่คิดรักใครอีกในชาตินี้ ตั้งแต่วันแรก ที่ท่านเจ้าคุณเข้าไปรับราชการที่พิษณุโลก คุณหลวงบิดาคุณออน มอบหมายให้อีฉันเป็นบ่าวรับใช้ท่าน ทั้งที่อีฉันรู้ ว่าคุณหลวงมั่นหมายให้ท่านเป็นเขย แต่อีฉันก็เคยภักดีกับท่านไม่เคยเปลี่ยนแปลง และไม่เคยคิดใฝ่สูงไปแทนที่ใคร จนวันหนึ่ง ท่านเจ้าคุณลดตัวมารับบ่าวอย่างอีเกตเป็นเมีย สำหรับอีฉัน ก็เหมือนยาจก ที่ได้ขึ้นสวรรค์เป็นชั่วครั้งชั่วคราว แต่สุดท้ายก็ต้องลงมาอยู่บนพื้นดิน
เอ็งนี่มันเจ้าคดีสีขดมจริงๆนะ
อีฉันก็จำจากพวกท่านคุยกันแหละเจ้าค่ะ แต่อีฉันก็ไม่เคยคิดมักใหญ่ใฝ่สูง อยากจะอยู่บนวิมานตลอดไป เพราะอีฉันรัก และภักดีกับเจ้าของวิมานตัวจริง เธออ่อนโยน เธอน่าสงสาร แล้วเธอก็รักท่านเจ้าคุณอย่างจริงใจ เธอถึงยอมทำทุกอย่างที่เธอมีสิทธิ์ เพื่อให้ท่านเจ้าคุณมีความสุข ถึงแม้ว่าเธอต้องทุกข์ทน ช้ำใจก็ตาม
นี่นางเกต ข้ารู้ ข้าไม่โง่นะ
ท่านเจ้าคุณไม่โง่หรอกเจ้าค่ะ แต่ท่านเจ้าคุณตาบอด
เอ็งคอยดูต่อไปกันแล้วกัน
ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็น
ท่านเจ้าคุณคะ อีฉันอยากให้ท่านเจ้าคุณคิดให้ดีอีกสักครั้ง
คุณประยงครับ กระผมรักคุณประยงเป็นที่สุด อย่าได้เอาสิ่งของนอกกาย มากีดขวางความรักของเราเลยนะครับ
แต่ว่า อีฉันอยากให้ท่านเจ้าคุณเจริญก้าวหน้าได้ดีมีวาสนานะคะ อีฉันจะเป็นพรหม ปูลาดให้เจ้าคุณเดินไปอย่างราบรื่นค่ะ และก็ด้วยบารมีเจ้าคุณพ่อของอีฉัน อีฉันจะตั้งใจทำทุกอย่างให้เจ้าคุณเจริญก้าวหน้าไปให้ไกลที่สุด เหมือนอย่างที่อีฉันทำมาแล้ว
นี่คุณประยง ไม่ได้กำลังลำเลิกอยู่ใช่ไหมครับ
ถ้าท่านเจ้าคุณคิดแบบนั้นอีฉันจะเสียใจมากนะคะ ด้วยความสัตย์จริง อีฉันเพียงแต่จะตั้งใจทำอย่างที่อีฉันอยากทำ ตั้งแต่วันแรก ที่อีฉันเห็นพ่อปราดเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้
แม่ออน ไม่ได้หวังตำแหน่งใดๆ แต่เป็นผมเองที่ต้องยุติธรรม กระผมลั่นวาจาไว้แล้วไม่อาจกลับคำ หาไม่แล้วต่อไปในอนาคต แม้แต่คุณประยงเอง ก็ไม่อาจเชื่อถือกับผมได้
เองไปไหนมา ข้าคอย
คุณท่านคนใหญ่ อย่าเสียใจมากไปเลยนะเจ้าคะ ท่านเจ้าคุณรักคุณท่านคนใหญ่มากกว่าใคร รักแรกนะเจ้าคะ ลืมไม่ง่ายหรอกเจ้าค่ะ
เอ็งมันโชคดีอีทิ้ง ไอ้กลับมันไม่เคยมองใคร ไม่เคยเลย
บ่าวเป็นรักแรกของพี่กลับเจ้าค่ะ
ผู้หญิงเท่านั้นที่มีรักแรก รักแรก ที่เป็นรักสุดท้าย
ผู้ชายไม่มีหรือเจ้าค่ะ
เอ็งว่ามีไหมล่ะ อีทิ้ง เอ็งเอายาตรงนั้นไป บอกให้กินเรื่อยๆ จะคลอดง่าย
เที่ยวมาเที่ยวไปส่งของทุกวัน กูชักจะเหนื่อยแล้วนะอีทิ้ง
ถ้ามึงเหนื่อยนักมึงก็วางไว้เดี๋ยวกูถือเข้าไปเอง
อ้าวอีนี่กูก็พูดของกูดีๆ
มึงคิดให้ดี มึงพูดดีๆแล้วหรือ คุณท่านคนใหญ่ให้มึงทำงานแค่นี้มึงทำบ่น ข้าวแดงแกงร้อนที่ลาดกระบาลมึงอยู่ทุกวันล่ะสำนึกบ้างไหมให้อีอุ่น
ไปนู่นเนี่ยมึงก็หาเรื่องกูแท้
กูสงสารเธอเหลือเกิน
อีโอน ถ้ามึงลำบากนักเหนื่อยนัก ไม่ต้องยกมาก็ได้ของน่ะ ใช่ว่านายกูอยากจะได้ของจากนายมึงสักเท่าไหร่
กงการอะไรของมึงอีเกด เสือดสอดนักนะมึง
กูพูดความจริง พูดแทนคุณออน ว่ากูไม่เชื่อ ว่านายมึงจะหวังดีกับนายกูจริงๆ
เธอหวังดีจริงๆ กูยืนยัน
มันเชื่อยาก กูบอกได้คำเดียว ว่าเชื่อยาก
คุณท่านคนใหญ่
เรียกฉันว่าคุณพี่เถอะ
เชิญข้างในค่ะ
ท้องสาวยังมองไม่เห็น แต่ก็ดูมีน้ำมีนวลดี
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินว่าหล่อนไม่เชื่อหรือ ว่าฉันจะดีกับหล่อนนะแม่อ่อน
เปล่านะคะคุณพี่ น้องไม่เคยคิด
ถ้าอย่างนั้นก็อีเกตละสิ ไปไหนสละมัน
คงไปซักผ้าให้ท่านเจ้าคุณกระมังคะ
นางนี่น่ะมันชอบยุแยง ยังไงหล่อนก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดี เมียอีกคนอยู่ดี ไอ้ที่จะดีบริสุทธิ์ใจกับเราหรือ ไม่มีหนทาง
แล้วมึงล่ะ
พี่เกดอยู่กับน้องมานาน เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เกิด
ยังไงก็ต้องระวังอยู่ดี เมียสองอยู่บ้านเดียวกัน ยังไงเสียเดี๋ยวฉันจะส่งคนมาประคบมากล่อมท้องนะ สำคัญนะแม่อ่อน
ขอบพระคุณค่ะคุณพี่